โอ้น่ารักมากขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เอาละค่ะ โอ้โห
โอ้โห คุณคะ อันนี้เขายกมาทั้งสวนเลยใช่ไหม โอ้
คอแห้งเลยนะคะกรี๊ดกันจนคอแห้งแล้วนะคะคุณดู
นี่ดอกไม้นี่เข้ากับเราด้วยนะ
เหลืองเลย
ขาวเหลืองเลย
มีทุกสีเลยครับ
นะคะอ้าวนะคะยินดีต้อนรับนะคะคุณนัทแล้วก็คุณต้นด้วย
เดี๋ยวขอเชิญคุณต้นด้วยค่ะ
เรียนเชิญค่ะ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีรอบสองครับทุกคน
ตรงนี้เสียงเยอะมากตรงนี้เสียงเยอะ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ อารมณ์ค้างอารมณ์ค้างนะ เพลงจบอารมณ์ไม่จบนะครับ
โอเค เดี๋ยวก่อน
ครับ
โอ้ย ใครคะ
ต้นเสียงอยู่ไหนต้นเสียง อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ก็ตึกเลยดิ
โอ้เหนื่อยเลยดิฉันเหนื่อยแทนเลยคุณนัทคุณต้นเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับผม
ไม่เหนื่อยนะคะ
ไม่เหนื่อยนะคะโอ้โห
เห็นรอยยิ้มของแฟนคลับชาวขอนแก่นแล้วแบบหายเหนื่อยเลยนะ
จริงแล้ววันนี้ไม่สบายทั้งคู่เลยนะครับ
ค่ะ อ๋อเหรอคะเป็นอะไรคะ
แต่ว่า อ๋อเพราะว่าแบบซ้อมหนัก
คือ
อ๋อ
มา
ช่วงก่อนมีคอนเสิร์ตเมื่อวานนี้มีคอนเสิร์ตรวมรุ่นของเอ
ซ้อมหนักเลย อ๋อค่ะ แต่ว่าก็ต้องมาเพื่อชาวขอนแก่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็มาแล้วก็มีความสุขมากเลยครับทุก
ใช่
โอ
คนช่วยร้องเพลงน่ารัก้มาก
นะคะนี่ก็คือความประทับใจใช่ไหมนะคะแล้วก็ที่นี่เนี่ยนะคะก็เปิดเป็นที่ใหม่เลยคุณนัทคุณต้นก็เพิ่งมาด้วยใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับ
คะ
ใช่ครับ
ก็
นะคะรู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
แสดงความยินดีด้วยครับ ก็
มาถึงแล้ว
บรรยากาศอบอุ่นนะครับมีผู้คนคับคั่ง
ค่ะ
ใช่ครับก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
ค่ายที่คนเดินเยอะเหมือนกันครับ
ครับผม
ค่ะนะคะนะคะแล้วก็คุณนัทค่ะเดี๋ยวคุณนัทก่อนนะคะขออนุญาตให้คุณนัท F4 เนี่ยได้บอกก่อนว่าช่วงนี้นะคะอัปเดตนิดนึงทำอะไรยังไงมาแล้วสามารถติดตามผลงานได้อย่างไรค่ะ
ก็
เออค่ะ
ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวทั้งนัททั้งต้นเนี่ยก็จะได้เล่นละครเวทีเรื่องเร่ขายฝันซึ่งจะกลับมาเพิ่มรอบนะครับในเดือนมกราคมนี้
ค่ะ ค่ะโอ้โห
ใช่
ขายบัตรหรือยังคะขายบัตร
ขายบัตรแล้วครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
ค่ะ
แล้วก็ของนัทปลายเดือนมกราก็มีคอนเสิร์ตไปเป็น guest ให้พี่นกวงเฉลียงนะครับขายบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เหมือนกันนะครับ
นะคะก็ไปจับจองกันได้ค่ะ
มีอะไรอีกมีเพลงใหม่ รอกันอีกนิดนึงครับ
มีเพลงมา
ค่ะ
นะคะ
นะคะก็เป็นซิงเกิลใหม่นะคะแล้วคุณต้นนะคะ
แล้วคุณต้นล่ะคะ
แล้วต้นก็ไม่มีครับผมช่วงนี้
คุณ
โอเค
ต้นมีนี่เลยค่ะ
มีเยอะแยะมีเยอะแยะ
อะไรเหรอ
คุณต้นกับบทเกมใช่ไหม
เอามีก็ได้ ระเบิดเถิดเทิงครับตอนนี้นะฮะวันอาทิตย์ช่อง 5 นะครับผมใครที่ว่างๆนะครับอยากจะได้เสียงหัวเราะก็เปิดไปดูกันได้นะครับแล้วก็
ค่ะ
เร็วๆนี้ก็จะมีงานหนังออกมาแล้วนะครับก็ไว้รอดูกันครับ
อืม
แล้วงานเพลงล่ะคะ
ค่ะ
งานเพลงก็ กลางเดื
กลางเดือน
อนปีหน้านะครับไว้ได้ฟังกันแน่นอนครับ
ค่ะ
ไม่คำถามกลางเดือนปีหน้าเมื่อไหร่
ปีนี้ไม่ได้แล้วปีนี้ไม่ทันแล้วปีนี้
เหลืออีก2 อาทิตย์ใช่ไหมอีก 2อาทิตย์ปีหน้า
ใช่ครับ ขอเป็นปีหน้าแล้วกันนะ
ใช่อีก2อาทิตย์ปีหน้าเลย
นะคะ
แล้ววันนี้นะคะนอกจากคุณนัทและคุณต้น AF4 นะคะจะมาสร้างความสนุกสนานบนเวทีอย่างนี้แล้วรู้สึกได้ข่าวด้านหลังว่ามีของสำคัญมาแจกด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้ว
ตัวก็เริ่มเลยเอาไม่ใช่
อะไรตัวไม่เริ่มอะไร
นึกว่าเราจะแจกกันนั้นไงพี่อยู่
อ๋อ
ตุ๊กตาตัวใหญ่ เป็นหมวก
ใช่แมนยู
แมนยูนะฮะ
ตรงนี้นะคะสำหรับหลายๆท่านนะคะสามารถที่จะมาสมัครบัตรเดบิตนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของธนาคาร
ค่ะ
Krungsri ได้เลยเพราะว่าเป็น Limited Edition ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
นะคะ
ทั้งสองท่านเป็นแฟนแมนยูหรือเปล่าคะ
ก็ดูบ้างครับได้
ก็ได้ดูบ้าง
อ่า
ดูบ้าง
ครับผมได้ดูบ้าง
นะคะ
นะคะเพราะว่าเหนื่อยแล้วเนาะทำงานนะก็ต้องมีเวลาแบบว่าพักผ่อนบ้างดูบ้างอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้กติกา
แล้วนี่ใครครับชอบคนไหนในทีมแมนยูครับผม
ค่ะ ชอบใคร
ได้ดูบ้างไหม
ค่ะ ชอบคนไหนในทีมแมนยู
ไม่ได้ชอบใครเป็นพิเศษครับ
อ๋อนะ
เร่งหมดเวลา
เอาเลย
แล้วคุณต้นนะคุณต้นนะชอบใครในทีมแมนยู
ฮะ ชอบทุกคนเลยครับผมชอบทุกคน
พอกันเลย
เอ้า
แปลว่าไม่ได้ดู
ไปได้แบบน้ำขุ่นๆนะ
ดูบ้างไงดูบ้างดูบ้าง
ดูเมื่อวานก็เขาก็เพิ่งไปแข่งกับฟูลแลมมา
แล้วเป็นไงคะผลบอลเป็นไงคะ
ใครชนะ ใครชนะใครชนะ
สำหรับผลแพ้ชนะมันเป็นลูกกลมๆนะฮะ
ไปได้อีกนะคะ
ได้
นะ
น้องโอ้มบอกกติกาก่อนดีกว่า
กติกานะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตแจกนะคะให้กับคนที่มีบัตรเดบิตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในตัวตอน
ครับผม
แต่ว่าหลายๆท่านเนี่ยได้ไปแล้วซ้ำแล้วหลายๆรอบนะคะอยากให้คนที่ยังไม่ได้ได้บ้างซึ่งเราจำหน้ากันได้ใช่ไหม
นี้
จำได้แล้ว
ค่ะที่ยังไม่ได้จาก มินิคอนเสิร์ตรอบเมื่อกี้นะคะ
นะคะก็เดี๋ยวเราจะแจกให้กับคนใหม่ๆบ้างละกัน
โอ้โหมีเลย ข้างหน้าครับ
ค่ะนะคะมีไหมคะสี่ท่านค่ะสี่ท่าน
นะคะ
มาเลยครับมา
สี่
มา
ก่อนได้ก่อนนะ
ท่าน
เลย
ครับ
เชิญเลยค่ะ
มาแล้วนะครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
เอามาด้านนี้ก็มา
สวัสดีครับ โอ้โห
นะคะ
โอ้
เอาดอกไม้มาให้
โชว์บัตรด้วยโชว์บัตรด้วยโชว์บัตรให้คนดูหน่อยโอ้โห
เดี๋ยวอันนี้
น้องคนนี้เมื่อกี้ถือป้ายนัดดีทำไมเอาดอกไม้ให้ต้นนะ
นั่นน่ะเด็นั่นน่ะเด็
เปลี่ยนใจเร็วจัง
อ่ะ
เด็กเขาใส่ซื่ออยู่เด็กเขาใส่ซื่อ
เอาเลย
น่ารัก
อ่ะ
มีคนยัดเยียดป้ายให้
ใคร ให้ทำอะไรก็ทำ
เดี๋ยวให้น้องไปยืนอยู่ตรงกลางด้วย
ค่ะ ค่ะ
รับหมวกรับหมวก
คุณต้นมอบแล้วคุณต้นต้องยึดบัตรน้องและลูกด้วยค่ะ
อ้าวไม่ใส่ให้น้องเขาด้วยคน
เดี๋ยวผมเขาเสียทรง
นะคะ
นะคะนี่อ้าวของคุณนัทบ้างดีกว่าสอง
นี่ค่ะ
ของพี่นัทครับ
ท่าน มีไหมคะใครมี
มีไหมครับ
มีไหมคะใคร
อีกคะ
มีใครมีบัตร
มีบัตรด้านนี้
มา
แมนยู
ด้านโน้นด้านโน้นด้านโน้น
ด้านนี้ เชิญเลยค่ะ